พบกับผม Toze Channel ครับกับ Thailand Max เทศสุขีตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ <coughs> ก็ ทางด้านหน้าคุณผู้ชมนะครับ ก็ มองนี่สิเป็นศาลหลักเมืองนะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ พระพุทธโพธิ์ทองนะครับ <coughs> มีป้ายด้วยมีป้ายด้วย ย้ำครับว่ามีป้ายด้วยศาลหลักเมืองป้ายอยู่นู่นครับ ฝั่งนู้นเดินย้อนไปไกลหน่อยแล้วฝั่งนี้ครับป้ายอยู่ตรงนี้ครับพระพุทธโพธิ์ทอง โดยลำดับการไหว้นะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหน ยังไม่เคยมาหรือยังไม่ทราบ ถ้าคนเคยมาแล้วผมก็ทราบอยู่แล้ว อันนี้ไม่มีปัญหา แต่คนไม่เคยมาไม่ทราบแน่นอน นะครับ ว่าคุณต้องทำอย่างไรเฮ็ดจังได นะครับ ก็ มาทางนี้เลยครับ <coughs> ใช่ลำดับการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลหลักเมืองนะครับ มีอยู่สามจุดนะครับผมจุดแรกอยู่ที่พระพุทธโพธิ์ทองนะครับ จุดที่สองอยู่ที่องค์พระหลักเมืองนะครับ จุดที่สามอยู่ที่ท้าวเวสสุวรรณครับ นี่ครับ อันนี้ครับจุดแรกครับ พระพุทธโพธิ์ทอง นะครับ แล้วก็จุดที่สองนะครับ ผมเป็น ศาลหลักเมือง องค์พระหลักเมืองนะครับ แต่ว่า เมื่อนี้ปิดนะครับ <coughs> เลยได้แค่ ตรงจุดนี้เท่านั้นนะครับ นี่ นะครับผมแล้วก็จุดที่สามครับ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับนี่ครับ ตรงนี้เลยครับ ถ้าถ้าตรง ตำแหน่งชื่อท่านจะชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณโน แต่ว่าถ้าคนรู้จักทั่วไปเขาจะเรียกท้าวเวสสุวรรณ นะครับโอเคเป็นอันเข้าใจตรงกันนะสามจุดนะ นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรทริคคร่าวๆของการ มาไหว้ ที่นี่นะครับผมสามจุด ย้ำอีกครั้งครับ ตรงนี้ครับหนึ่ง ตรงนี้ครับสองแล้วก็ตรงนี้ครับสามโอเค เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้พักสักครู่ครับ